มึงอย่าได้แค่มาเทียบเชียว
ปวดหัวเสียงว่ะ
ยิ้วยิ้วยิ้ว
ไข่ดาวไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย
มึงอย่าได้แค่มาเทียบเชียวอ่ะ
ทุกคนมาถ่ายรูปทุกคนมาถ่ายรูปถ่ายรูปเข้าเฟรมหน่อยแล้ว
พวกก็จะมาเดินจากโอเคพวกก็จะ
เอามาเชสอบเฉาะสักคนก็ได้ตัดกำลังเราสักคนก็ได้ แล้วเอามาเชเฉาะ
เอ้ยถอยหลังไปอีกได้ไหมพี่นาซาอยู่ข้างหลังแถวพีเอด้าเลยแถวพีเอด้าเลย
แกงกูไม่โหดสัตว์แล้วมีแต่
พี่นา
ตัดคอเฟิร์ทิ้งได้ไหม
เออเอาปูไปไหน
เอ้ใช่ไหมไม่เคยเจอ
เอาวะ
เชื่อ
หนึ่งสองสาม
จะบอกเลยอ่ะเอ้บอกแอคแท็กโอเคพวกกันไปจะไปจะโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอเดินหน้าอีกนิดนึงนะ
อย่าอ๋อ
โยโยอ่ะ เออลิขสิทธิ์ปะวะลิขสิทธิ์ปะวะ
โอ้
อย่าช่วยอย่าช่วยช่วยป๊าป๊าเอง
เอ้ยไข่ดาวไข่ดาวออกขวาอีกนิดนึงได้ไหมไข่ดาว
ไปหาท่าก่อนหาท่าก่อน
ไข่ดาวออกขวานิดนึงไข่ดาวออกขวานิดนึงออกอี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 กเออ
จะไปเช่
ไป
ขวาเกินกลับมา
กลับมาก่อน
จะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกดีโอ้เย่
ไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเอาตึงตึงเดียวตึงตึงที่ทุกคน
พี่ขอท่าหนึ่งนะ
เอาตึงตึงเดียว
ไอ้
ท่านี้ได้
เขาคิมิโนโตะอ่ะ
บางปูเออปูตรงนั้นแหละปูตรงนั้นแหละ ปูตรงนั้นแหละ
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ
โอ้โหลุงปู
เป็นกำลังใจ
โอเคปูโอเคยัง โอเคยัง อ่ะ3 4เอาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บช็อตใน
เป็นกำลังใจ
ขอถามอย่างหนึ่งได้ว่าทำไมเฟิร์สหล่ออย่าง
ไม่จีไม่จีพี่ไม่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไปยืนดีๆดิลุงเอาที่เดิมก็ได้
โอเคกูไปไป
เอาหน้าไม่หล่อพี่ออกไปดิ
โอ้สภาพ
พี่มอนค่าเฟิร์สทิ้งได้นะพี่นะ เดี๋ยวผมจ่ายค่าบินให้
โอ้ยบังอ่ะบังอ่ะ
ไม่บัง
เอาว่ะ
ไอ้เจ้าเจ้าจ้าเจ้าเบี้ยเจ้าเบี้ยเจ้า
กัดนิ้วอ่ะกัดนิ้วอ่ะถ้ากัดนิ้วอ่ะ
พี่เฟิร์สบังที่รักหนูอ่ะเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละขอบเฟรมเลยนั่นแหละ3 4
เอาดูทำตัว
ที่รักเอาดีๆอะไรนะ
ก็ต้องวางแผนการเล่นไปนะ เดี๋ยวบัตรตัดให้แล้วกันใครโดนลุมอ่ะ
เอามั่วบ้านงานอย่างเดียว
มัวมางานนะลุง
อยากได้อยากได้ไม่อยากโดนบ้า
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเจ้ามันจะไปจ้าเดี๋ยวมันเข่งอ่ะเอสปริเคลสปริกุบดี
แป๊บนึงนะขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง
ลุงมีมีดไหมลุง
ง หมายถึงกับพี่เฟิร์ส
ลุงมีมีดไหมลุง
เมื่อกี้
ทำไม
ถ้ามีมีดปากคอเฟิร์สที่เลยลุง
เออเออเออ
เอ้าลุงจะฆ่าผมเหรอ
ไม่หรอกพี่จะฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมลุงออกใช่
ออกซ้ายนิดนึงได้ไหมออก
เอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเสียงไม่เอาเสียงไม่เอา
มาแต่ภาพเสียงไม่
เสียงชัตเตอร์เหรอ
พี่รักออกซ้ายได้ไหมอ่ะ
มาแต่ภาพเสียงไม่ต้อง
ถ้าพี่ไม่หยุดพี่จะตายนอกวงนะ
โอ้ย
พูดเล่นผมนี่แหละจะตายยังมาเช
เฟิร์สหน้าเฟิร์สน่าจะตายคนแรกนอกวงอะ
เออเนาะใช่ไหม
พี่รักออก
ได้ยัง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 
เอาไป
ยัง ประชาชนกำลังจะจบ
ยังได้ยัง
ก็อย่างเดียวแต่ก่อนพี่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
สภาพ
เหี้ยกูรับท่ากูไม่ได้วะ ไม่เห็นกูด้วย
มันเอ้ยดีพี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นรอดตัวรอดตัวผมก็รอด ผมเอ้ยคุณรักไปทำอะไรไปทำอะไรซานะคุณรัก
อะไรนะ
คุณรักไปทำอะไรซานะ
จัดชุดให้แค่จัดชุดให้แค่จัดชุดให้
ผมจะฟ้องคาร่า
ชุดมันยศชุดมันยับชุดมันยับ
ผมจะฟ้องคาร่า
อย่าทำ
ตีหิ้วให้หน่อย
ผมถ่ายฟ้องสไปก่อน
เพลงไหนลุงเพลงไหน
ครอบครัวแตกแยก
ไม่ใช่เหรอมีรูปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ่ายฟ้องสไปก่อน
เพลงสองตีหิ้วสอง
แป๊บ
พี่แซมมอน
อะไร
พี่โกโปอ่ะทำไมผมเห็นมันแจ้งเตือนใน YouTube ผมอ่ะ
เออใช่พี่โกโปอยู่
เอาหวานดำมาว่ะ
โอ้ลูกผมเล่นสลุดเลย
เริ่มล็อกแรก
ไม่เก็บทรงเลย
คุณรักเริ่มล็อกแรก
เฮ้ยอย่าทำหรอกครอบครัวแตกแยก
โทรหาสไปอยู่ คุณรักเริ่มลกเริ่มลกเริ่มลก
ต้องท่านี้
ย่อ
แล้วเอด้าต่อไปอยากฟังเนี้ย MIB ของ JK อะ เอด้าอยู่ปะเนี่ย
เมื่อกี้ยืนอย่างดีเลยอยากถ่ายอีกอะ
เหมือนอยู่ตรงไอ้นี่เลยจุดกัญชาใหม่
นี่ปะ
เออ time to ตีหิ้ว
โหเมื่อกี้เก๊กรอแบบอย่างดีเลย
ต่อไปอยากฟังอันเนี้ย MIB ของ JK อะ
อ๋อไปเลยไปเลย
จะได้ฟังไหมมาแล้วเนี่ย
ไอ้นะเจ้าวันทองวันหิงเกตเก้าเก้าเดเฟลไอ้อะไรวะเนี่ย
แล้วเจอแก๊งดำหมดเนี่ยอะ
Yeah yeah
เก็บหมดใช่ปะ
เออเนี่ยใครต่อยหนูไม่รู้เหลือ86อ่ะ
ใครมี bandage ไหม
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
ไม่เอาใครมี bandage ไหมเอา bandage ดีกว่า
คืออะไรอะรอบบกไก่คืออะไรอะ
อะไรนะ
รอบบกไก่คืออะไรอะ
พิมพ์ผิดหรือเปล่า
แบบเริ่มบกใหญ่อะเอานี้อ่ะเริ่มบกใหญ่อะ
เอ้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวงไป
อะไรคือรอบบกไก่อะไรอะ
เอ้ยทำไมมันปั๊มนานจัง
มันจะได้ไม่นานกดสถานการณ์ใส่แว่นก็ได้
ไม่มีหน้ากาก ไม่เคยซื้อเลย
ถ้าเราอาวุธน้อยอ่ะให้หมัดนำเลย
เห็น
ก็ไปนัวก่อนเดี๋ยวไม้กับมาเคค่อยเข้าไปสับ
นะอุ้ย
เฮ้ยเฟิร์สไปกับพี่นะเฟิร์สไปกับพี่นะ
ดาบใหญ่นะเธอ ดาบใหญ่หรอ
ดาบใหญ่นะดาบดูตึง บอก
ทำไมหลังซามันติดอะไรวะสติกเกอร์อ๋อไม่ใช่
เปล่า
ใช่ไหม
บอกว่าป่วยเยอะไปยุ่งเขาบอกป่วยเยอะไปยุ่งไป
เจ๊
บอกเลย
แล้วสูตรดำนี่คือแบบส่องเราใหญ่เลย
เอา
ใช่เหรอ
ป่วยเยอะไปยุ่งอ่ะป่วยเยอะไปยุ่ง
เอาขวาก่อนขวาน้อยกว่าขวาน้อยกว่า
ไม่เรายังไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ถ้าจะเอาขวาก่อนขวาน้อยกว่าซ้ายน่าจะเป็นโซนช่างแน่เลย
แบนเดดป่ะแบนเดด
ไม่
แล้ว
ยังอย่าเพิ่งให้มันบวกก่อนเรา
ให้มันบวกก่อนให้มันบวกก่อน
ไม่มีบอ
เว้นเร็วๆเว้น
อยากได้บอ
ผมมี63
ด่วนเลยให้ด่วนเลยแล้ว
อยากได้บออ่ะเฮ้ยหนูเปิดๆพี่ด้าเปิด
ได้อยู่เร็ว
shouting แล้วก็อาร์พร้อมกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องรอให้ศัตรูเข้ามาใกล้ๆก่อน
เออเปิด shouting นะ
เออเอาให้หลุดเอาให้หลุดเอาเสียงเอาเสียงนี้เอาให้หลุดเอาให้หลุด
มีแผนมีแผน
ใช่เดี๋ยวตอนโดนตีอ่ะตอนโดนตีเอาแบบนั้นได้ก็ว้าใส่ไปเลยนะ
เออซาโดนตีซาวิ่งออกเลยซาโดนตีซาวิ่งออกเลย
รอส่วน
จะเต็มเลยจะเต็มเลยคุณรักอยู่ในแฟน
สงครามจิตวิทยาแบบ
ซามีเนี้ยซามีเนี้ยซามีแบนเดดปะ
ไม่มีอะไรสักอัน
นี่ไงนี่ไงโดนยิง
เราไม่ต้องพึ่งแบนเดดก็ได้
ไม่หรอกเลือดพี่เหลือ63
ทำไมถึงโดนยิงอ่ะ
ยังไม่เริ่มมั้งยังไม่ได้สั่งเริ่ม
เฮ้ยขวามาเราไปขวาไหมเราไปขวา
ไม่เราวนซ้ายเราวนซ้ายไอ้เหี้ยเดี๋ยวซ้ายมีสีขาว
กลัวอะไรเนี่ยกลัวอะไรไปเลย
เร็ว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 จอตรงนั้น
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เร็ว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 วิ่งมาก่อนวิ่งเข้ามาก่อนค่อยชักอาวุธ
โอเว่เร็วโอเว่เร็วมา
เหลืองเขาเอาเรานะเหลืองเขาเอาเรานะเราวิ่งวนก่อนวิ่งวนก่อน
เอาเหลืองเอาเหลือง
เข้ามา6นะ
ให้หมัดเข้าก่อนนะให้หมัดเข้าก่อนหมัดเยอะกว่า
เฟิร์สไป
เราค่อยไปซ้อน
ให้สีดำมันมาก่อนให้สีดำมันบวกก่อน
มา
วิเชอร์จะบวกนะวิเชอร์เขาจะตามต่อนะ
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
หนูกลัวหลุด
หักกลับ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 
ก่อกันไว้ก่อกันไว้
หักกลับหักกลับ
อ้าว
หักกลับหักกลับ
จะเอาเราอะจะเอาเราอะ
เฮ้ยเอาเลย
เอาเทาไหมเอาเทาไหมเอาเทาเลยไหมเอาเทาเลยไหม
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาหมัดน้ำหมัดน้ำไปมาไปไปไปหมัดน้ำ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 
YG เว้ย
เฮ้ยตัวเลือดตัวเลือด
ตัวหลุดตัวหลุดขวามือตัวหลุดขวามือ
ตัวหลุดตัวหลุด
ตัวหลุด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 ใส่กรอบ
ไข่ดาวเลย
อย่าลุ้มอย่าลุ้มปล่อยปล่อยปล่อย
มาเชมาเชมาเช
เอาเร็วเร็วเลยมีดมีดมีดสวย
อย่าลุ้ม
ค่อย
โคตรวาร์ป
มาตัดมาตัด
เขากลับมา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 
เข้าซ้ายเข้า
เขาพี่จอ
มันวาร์ปอ่ะตีไม่ได้เลย
พี่ม่อนมาหน่อย
ไม่ได้ตัววา
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เคลียร์เคลียร์หนึ่งเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ลุง
ทีละคนทีละคนอย่ามั่วอย่ามั่ว
สวยพี่
มันดับมันวาร์ปมันวาร์ปตี
ไข่ดาวตัดลูก ไอ้เฉยตีผิด
แล้วสามกูเอา
กูตาย เอาอดขาดเลย
สับจัดเลยอ่ะแบบสับไม่โดน
ผมรอจังหวะสับมาลุง
ตายวิ่งไปไหนไม่ได้
เอาเตอร์ช็อกเหรอตายแล้วช็อกต่อ
โอ้ย
โอ้โห
เก็บไม่ได้ด้วยโอ้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไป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 
นัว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 
มาเชเข้าก่อนมาเชเข้าก่อน
กูทิ้ง
เป็นปูมา
เออ
ดำเข้าดำไม่เล่นเลยว่ะดำเล่นทีหลัง
โอ้โห
อ๋อพี่ชาย ผมจำพี่ชายได้อ่ะ
หมายถึงคนไหนอ่ะ
คนนี้คนนี้คนนี้ ผมเคยไปฟาร์มกับเขาอยู่กันเนี้ย
อ๋อ
ฟาร์มเพชรสีฟ้า
โหทำกันได้ โอ้โหยังเหลืออีกเลยเนี่ย โอ้ยเหลือแต่หมัดอีก
หมัดเปิดเลยหมัดเลยเล่นหมัดเลย เอาหมัดเลยเอาหมัดเลยเดิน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 หมัดเลย
เออว่ะ เราไม่มีบันเดตหรอ
เดี๋ยวได้ชวิตเบย์มา ได้แล้วซื้อมา ไปตีแล้ว
มอนมันเนี่ยอยู่ใกล้ๆลุง
6.5 อะไรนะ
ไม่งั้นต้องไปเก็บดำก่อน
ไม่มันเก็บไม่ได้ไงคือดำเขารอไง
ก็นั่นแหละก็ดำมันรอไงเราต้องไปเอาดำก่อนคือดำไม่เล่นเลยเมื่อกี้ดำอยู่
ไม่คือมันเหมือนกับว่าดำเขารอเขาทีมใหญ่ไงจริงๆอ่ะเราต้องรอเลยไม่ต้องไปบวกกับใครเลย
ไม่ต้องรอเราเอาก่อนเลย
ยับแล้วนะ
เราเอาก่อนเลยกลัวอะไรอ่ะ
ป๊อปู่เอ้ย
เอาก่อนแล้วก็เสียเปรียบพี่ ไม่งั้นก็เราอะไปลุมดำกันหมดเลย
ปู่สับหัวหนูแบบแบ่งสองช่วงเลย
โอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวเรารอบหน้าเราตบดำก่อนเลย
คือจำ
เขาไม่เล่นเลยอ่ะเขารอเราตี
แป๊บหนึ่งนะ
คุณรักผมจริงเลยคุณมาเชฟพลาดผมชั่วเดียวอ่ะ
คืออะไรอ่ะไม่
แต่ช็อตแรกภาพไม่ตรง
สูตรเทาแม่งสูตรเทาแม่งยืนอยู่เฉยๆอยู่ดีเอาโดนผัดคอเฉยเลย
โอเว่นทิ้งอ่ะคือตอนแรก
งงเลย
โอเว่นยืนอยู่นี่นะตายนี่ใช่ไหมแล้วแม่งยืนอยู่ตั้งไกลเลยเว้ย
เออแล้วอีโมเฉย
เปิดปิง
ไม่เอา
เปิดปิงเปล่ามันเปิดปิงหรือเปล่าหนึ่งเปิดปิงสองคืออยู่ต่างประเทศ
แอร์ดรอปอะ YG ใครวิ่งไปตรงแอร์ดรอปอะ
ใครอะ
พวกป้าไง
ไอซาไงไอซากับไอ
ซากุระกับเอดาเอาทางขวาก่อนไหม
พวกกูวินเทอร์เฟลพวกกอดไลน์แดด
เราเล่นกับนู้นไม่ได้เราเล่นกับ
เนี่ยเดี๋ยวดำมันไล่เหลืองมาใช่ไหม
เมื่อกี้ของดู
เข้ามาแล้ว
เราวนซ้ายวนซ้ายวนซ้ายเลยวนซ้ายวนซ้ายวนซ้าย
เอาเลยเราชนเลยเราชนเลย
ไม่ให้ต้องให้ทีมอื่นชนก่อนเรา แล้วเราค่อยไปตบดำไม่งั้นเราเสียเปรียบกว่า เราอย่าไปซัดกับทีมเล็ก เราไปซัดกับทีมใหญ่
เพื่อไหน
คุยอะไรกันวะ ไม่มีบอลคุยอะไรกันวะ
จะละ
โอเคเราสอง
ไม่เราอย่าซัดกับทีมเล็ก
เขาติ้งอยู่ หนูเดินบนอยู่
เดี๋ยวผมกับเฟิร์สเปิดนะพี่ม่อนผมกับเฟิร์สวิ่งดันหน้าให้
คนดำอ่ะคนดำพอๆกับเราเลยคนดำพอๆกับเราเลยเขาแค่มีอาวุธเฉย
ๆหนูไม่มี
ไปเท้าก่อนไหมไปเท้าก่อนไหม
ไม่เทาไม่เอาอะไรเลยเรารอ ถ้าดำบวกถ้าดำไปบวกตีหนึ่งแล้วเราไปสวนดำต่อเลยเราไปท้ายไป ไปเลยเอาเลย
เข้าแล้วเข้า
เฟิร์สเปิดเลยเฟิร์สสักคนหนึ่งเลือกเลย
โอ้ยโดน
ปากจากการหัวส้มเลยพี่
สุกุระ
เออโดนกูเอออ้าวอ้าวอย่าทำหนู
โอเค
โอ้อีโม
โอ้ย
จบเลยว่ะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ เห็นตรงเอด้าอยู่ปะ
ไม่หนูไม่มีอาวุธ
มีดมันแทงผมจากตรงเอด้า คือผมตายตรงเนี้ย
ไม่คือเมื่อกี้ได้ช็อตดีแล้ว
หนูโดนป๊อกกี้
โปโป้แล้วเดี๋ยวไปตัดลงที่
ก็คือแบบหมัดกับป๊อกกี้เอาอะไร
อีโม4คนนะเมื่อกี้
เอาถ้าไม่มีหมัดผมก็ไม่ได้หรอก
เออมีคนตัดให้ก็ได้สิ
หนูตัวแต่หนูสวนหมัดเขาไป10 กว่าทีเขาไม่
เยโดเทาได้ว่ะเดามาว่ะ
หนูเสียจุยหนูไม่มีอาวุธใช่ไหมเพราะหนูไม่มีอาวุธหรอ
สามันล้อลมเลยนะ
ไม่กูผมได้ยินเสียงจนเสียงจนถึงตรง
เสียงโคตร
สา
ตาเบาๆลูก
ไม่เข้าวงแล้วไม่เข้าวงเข้าเวรแล้วไปหาอาวุธดีกว่าว่ะ
พี่เอด้าเราต้องไปตีอาวุธแล้วแหละ
โอ้โห
ขายปูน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 ลูกละหมื่นลูกละหมื่น
เออตำรวจไม่ไล่
ตอนนี้
กูไปทุกตึกตำรวจไม่ไล่ทุกตึกเลย จกสายไฟข้างสอนอตำรวจยังตามไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย ต้องเจอตอนไหน
ตำรวจคนไหนอะชื่อตัว OWEN อะใครวะ ไม่รู้จักเลย
ได้
ก็ธรรมดาครับเอนโซ
ไปพี่หมดยังอ่ะ
เฮ้ยทำไมศพเด้งกันหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เด้งเขาบิน จบแล้วเหรอจบแล้วมั้ง
เดี๋ยวเอารถถัง
ไอ้รถถัง
ถามมาได้ไงอ่ะ
นี่ผมว่าเราก็ได้อยู่แหละ
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
แต่ถ้าเรามีอาวุธก็น่าจะได้หมดเลยอ่ะผมว่า
เฮียดูดิรถถังยิงแล้วเว้ย
ไม่เอาทรงเลย
ยิงขึ้นฟ้าหรอ
เออจบเลยพี่
ไม่เอาทรงเลย
เกือบหล่อนะถ้าเก็บหมดนี่หล่อจัด
เก็บหมดอ่ะ
เก็บหมดนี่หล่อจัด
ไปซื้ออาวุธดีกว่าว่ะ
เก็บไป5 6
เออเขาไม่ทำงานดีกว่าว่ะไปซื้ออาวุธดีกว่า
แฮโอไม่ได้เฉิดแม่งโดนอีโม
แล้วพี่ชินี้ชี้หัวกูไง
อยู่ดีก็โดนมีด GPS
แม่งแม่แก้วิ่งมารับอีโมแทนใคร
ไม่ ภูมิใจแล้วอีโมไป4คน
ไม่ภูมิใจเลยโดนมีด GPS เนี่ยจึกจึกจึกวิ่งอยู่สไลด์จึกจึกจึก
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
เทียว่าป๊าป๊าซื้อให้
จริงเลยอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวผมไปหาแค่นั้นเลย
เฮ้ยไลจินมาเล่นด้วยเหรอ เดี๋ยวไลจินมาเล่นด้วยเหรอพี่
มันไม่ตุยค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ โลตึงป่ะ
ตึงอยู่ตึงอยู่ได้
ใช่เหรอคะบอกเขาเลยค่ะว่าเย็นนี้เจอกันที่ผับนะคะเออ
วันเสาร์บอกวันเสาร์วันเสาร์
เอาวันเสาร์เหรอ
อะไรเหรอครับเนี่ย
YG ฮะ
อย่ามาดูสิ
ชิปหายแล้วตำรวจ10ป่ะโอเคดีละตำรวจ
อย่ามาดูสิ
โอ้ย
ไปเจอกัน
อะไรวะเนี่ย
เจอกันวันเสาร์นะคะพี่
ไปเจอกันนะคะ
ครับ
เจอกันนะคะพี่ชาย
รถทัวร์ด้วยปะ
เฮ้ยมันต่อ airdrop ต่อ airdrop ต่อแล้วมีอีกเหรอวะ
อีตาเฮ้ย
มีต่ออีกเหรอวะ
เสียมาสมาธิ
อ้าว บอกเลยวัยรุ่นจะขี้
บอกเลยวัยรุ่นเย็ดเด้
ไม่รู้ เฮียรถถังเฮ้ยรถถังเฮ้ยรถถังรถถังเฮีย เอด้ามานี่ดิแม่งไปทำไมตรงนู้นวิ่งกันอยู่3 คน
เดี๋ยวมันไล่ยิงใครวะ มันจะยิงมาล่อปะเนี่ย
เหมือนเดิมไหมเมื่อกี้โอ้โหภูมิใจเอาอีโมไป4 คนอะ
ลุงแม่ง
ดีเลย
พลาดวิ่งเอาหัวไปหมุงไม้เฉยเลย
เข้ามาเลยพี่เข้ามา
โอ้โหบอกเลยบอกในวอลเลยบอกในวอลเลย
ไอ้เหี้ยตกใจ อะไรวะ ไอ้เหี้ยตกใจ
ไอ้พี่
ป๊อปหิวเลือดให้เขาดิพี่เขาโดนเครื่องรถถังพิทับอ่ะ
เองชุบเลยชุบเลย
ถอยโดนล้อม
โดนถอยมา
สวยเอาเรื่องหน่อย
เฮ้ยโทษลูก
เอาโคบาให้หน่อย มาช่วยเอาหูแดงได้ปะ
ตัดทีตัดไม้ที
ตัดไม้หน่อยตัดไม้หน่อย
หมดแล้วเรียบร้อยหมด
แล้วโดนกู
เอาเจ็บจังเลย
มึงโดนอะไรเนี่ยซามึงโดน
ขอเองเคลียร์เอง
ตีตะกะหมันตะกะที
แตก
สวยลูก
ดำเข้าถอย
ถอย
ถอย
เฮ้ยทำไงดีหนูไม่รอดแน่เลยอ่ะ
ไม่รอดเราจะโดนแถว
หนูไม่รอด
มึงไม่รู้จักตำรวจโอวินซะแล้วไอ้เหี้ย
หนูไม่รอดแน่
มันจี้ตูดมาแล้วจี้ตูดมาแล้ว
ผมไม่เข้าแล้ว
หนูไม่ทราบค่ะพี่ขาหนูไม่มีอาวุธอายาวอีตา
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
ดีเราดี
รอ
รอ
ตายเลยตายเลย
แทงยับเลยนะ
จิโร่ ซากุระ ไอ้หน้าเหล่าจังเลย โซล่า ขอแหบมาแล้ว โดนใหญ่เลยอ่ะเราโดนใหญ่เลยอ่ะ
เราดูโอเว่นเฉิดครับเราดูโอเว่นเฉิด เราดูโอเว่นเฉิดครับ
มา3-4 อันน่ะเมียจงจวกตายเลยอ่ะ โอเว่น โอเว่นมาอุ้มไปก่อน อยู่คนเดียวมันเหงา
ตีไม่ตายเลย นี่ตีกันไม่ตายแล้วมัน
อะไรล่ะคะพี่เซมอน
ตายกันหมดยังมัน
น่าจะหมดแล้วนะคะ
อยู่ฝั่งนู้นน่ะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะพี่เซมอน คิดถึงจีโน่จังเลยค่ะ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
คิดถึงจังเลย
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ย จีโน่ค่ะ
คุณเรียกไม่เอาตรงเลยนะคุณ
เสียงคนน่ารักเลยอ่ะคนนี้ด้วยอ่ะ
คนนี้เบอร์ตองอ่ะคนนี้เบอร์ตอง
คนนี้ก็น่ารักครับเนี่ยโอ้โห
บอกเขาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอพี่อาด้า
สวัสดีครับ
คนน่ารักเลยครับสวัสดีครับ
อ่ะขายออกแล้วไปเราลุย
โอเคขายออกแล้วเราหมด
ขายออกแล้วเราขายออกแล้วเราขายออกแล้วไปไปไป
ขายออกแล้ว
เสืออะไรอ่ะ ใคร แล้วหนูต่อยพี่เราได้ไง
มาลุม
อุ้ย
ถึงแม้ว่าคุณจะต่อยผมไม่เข้าแต่ใจคุณเข้าผมนะ
เวลคัมค่ะ welcome ค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงมีคนโดนเหยื่อลุง
เลยอ่ะ
มีคนโดนตกเหยื่อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผม
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยจิโน่ไม่ไหวเลย
พี่ต้องปลอบหนูแล้ว
ไอโตพี่แก่ไอพี่
ตีหนูแบบ
ไอตัวมันยืนเล็ง
พี่ตีหนูหัว
ไป
ผมตอมอเลยพี่งั้นอ่ะเดี๋ยวไปเจอกัน
เจอกันเจอกัน
โอเคได้เวลางานแล้วสายแล้วตอนนี้ รถประมาณนะดูก่อน แล้วพี่เดี๋ยวน้องไปละน้องจะตามนี่แหละ
อ๋อโอเคโอเคเรารถพาวใหม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมพาใหม่
อืม
เย้